พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
มะม่วงนะคะสวัสดีค่ะมะม่วง
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตามนั้นจ้ะ
มะม่วงอายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบมะม่วงวันนี้มีอะไร
สี่สิบ
ค่ะ
จ๊ะ
อ่า เอ่อ สั้นๆก็คือคุณแม่วัยเจ็ดสิบหกแล้วค่ะ แต่ยังทำตัวเป็นฮีโร่ของทุกๆคนเลยค่ะ
ว้าวยังไงยังไงอืม
อืมทำยังไงก็เลิศดีเนี่ย
อ๋อ มันเริ่ม มันเริ่มจากคุณแม่เป็นคนชอบช่วยเหลือทุกคนเลยนะคะ ตั้งแต่ญาติพี่น้อง
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ขยายไปถึงเพื่อนของญาติพี่น้องด้วยอะค่ะ
เพื่อนญาติด้วย
อย่างเช่น
แม่แต่เหงา
อืม
ใช่คืออย่าง อย่างเพื่อน อย่างญาติพี่น้องอ่ะยังไม่เป็นไรอ่ะหยิบยืมเงิน
อืม
ส่วนใหญ่จะไม่ได้หยิบยืมเงินอ่ะให้ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็จะมีแบบที่ญาติที่เกี่ยวดองกันห่างๆกันไม่ใช่ญาติแท้ๆอะไรเงี้ยก็จะแบบให้เงินอาจจะใครไม่มีเงินก็จะให้เงินใครมาขอก็จะให้ไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ท่านรวยไหมคะ
ซึ่งอันนี้เราก็
คุณมะม่วง
ก็ ก็ไม่ไม่ได้ถึงกับรวยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลำบากอะไรเงี้ยค่ะ ก็
อืม
ค่ะ
ให้ให้ทีไม่เยอะค่ะ อย่างหลานๆแบบไม่ใช่หลานๆใกล้ๆด้วยนะ ก็จะมาหยิบยืมพันสองพันห้าพันอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะให้ไปเลย
เยอะนะ
เยอะเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วห้าพันเนี่ย
ห้าพันเยอะ
ขอไลน์คุณแม่หน่อยสิ
ก็ก็ ก็เดือน
อยากอยากเป็นเพื่อนด้วย
ก็เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเขาก็จะมาสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็แบบมาอีกแล้วมันมีให้เขาอะไรอย่างงี้คุณแม่ก็เออเออก็ก็ถือว่าทำบุญอะไรอย่างงี้ค่ะเรื่องเงินก็เรื่องนึงก็ยังไม่เป็นไรยังไม่ได้ใช้แรงมาก
อืม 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 โอเค
แต่ตอนนี้ด้วยความที่ท่านอายุเยอะแล้ว
อืม
แล้วท่านก็ยังแบบ active มากค่ะ คือช่วยเหลือทุกคน อย่างเช่นอ่ะเพื่อนไม่สบายก็ขับรถไปรับเพื่อนที่บ้าน
เช่น อ๋อ
แล้วก็พาไปหาหมอคือไปนั่งรอหมอด้วย
อ๋อ
แล้วก็ขับกลับไปส่งบ้าน
อ๋อ
แล้วค่อยกลับ
โอ้โห
ขับกลับบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งบางที
กัลยาณมิตรมากเลยอ่ะ
แล้วซึ่งบางทีเนี่ยเป็นโรงพยาบาลรัฐก็คือต้องไปรอนานๆ
อืม
รอ
อะไรเงี้ยค่ะก็แบบโอ้ทำไมแล้วทำไมแม่เราต้องไปนั่งรอกับเขาด้วยอะไรเงี้ยทำไมญาติพี่น้องเขาไม่ช่วยเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม
อ่า จนล่าสุดอันนี้เป็นเพื่อนคุณป้าอีกทีหนึ่งก็คือพี่สาวคุณแม่แล้วมีเพื่อน อันนี้เขาอยู่ตัวคนเดียวค่ะ แล้วพอดีขโมยขึ้นบ้าน
อืม
ก็แบบขโมยก็แงะประตูแงะหน้าต่าง แล้วเหมือนเขาก็อยู่ไม่ได้ไม่ปลอดภัย
อืม
คุณแม่ก็เลยไปซ่อมหน้าต่าง ซ่อมประตูซื้อม่านคือเหมือนทำบ้านให้เขาใหม่เลย <laughs> ก็เลยก็แบบโอ้แล้ว
อืม
คือทำไมญาติพี่น้องเขาไม่ทำให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะเป็นความสุขของเขานะอืม
ซึ่งแล้ว มันคือความสุขเพราะฉะนั้นปัญหาล่ะ
ใช่ใช่มันคือความสุขของเขาปัญหาคือคุณแม่ก็อายุเยอะอะค่ะ
ปัญหาคือ
แล้วก็ก็ไม่ค่อยอยากให้ขับรถบางทีก็ขึ้นทางด่วนคือแบบ
อ่า
อืมขับรถเยอะค่ะแทบทุกวันเลย <laughs> ดังนั้นวันนี้ก็เลยมีสองคำถามที่อยากจะรบกวนค่ะ ก็คือ
ค่ะ
คือ
หนึ่งจะจะพอจะพูดยังไงให้มัน effective กว่านี้หรือให้เขาเออเราเราควรจะพอได้แล้วเนาะเราควรจะอยู่บ้าน
ครับ
<laughs> ปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้ไป
เขาทำมานานเท่าไหร่ละคะ
โอ้ก็น่าจะตลอดชีวิตคือตั้งแต่เกิดมาก็เห็นคุณแม่ช่วยเหลือ
อ๋อ
เขาเขา
อะค่ะ
ครับ
เป็นจิตอาสาตั้งแต่เกิด
งั้นเออ
ฟังเขา
ใช่เป็นจิต
อ่ะ
ทั้งชีวิตแล้วพวกพี่จะพูดอะไรตอน
อาสา
ใช่ใช่ให้ให้
นี้ค่ะ มะม่วง
อืม
ให้คำตอบได้เลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
คือ
เออ
กับอันที่สองคือหรือหากิจกรรมอย่างอื่น
จะมันจะ effective ยังไงคะ
คือตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้เลี้ยงปลาคือทำทุกอย่างเท่าที่จริงๆนั้นในบ้านก็มีของให้ทำเยอะแยะมากมายแล้วค่ะ ก็ คือ
ยังมีอะไรที่คุณแม่ไม่เคยทำอีกเออมีอะไรบ้าง
เลี้ยงสัตว์ดีไหมมี น้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยเลี้ยงไหม
มีมีค่ะมีซึ่งซึ่งก็
ก็ เอาไม่อยู่เกลี้ยงแล้ว
ก็ อ่าใช่ค่ะ
ถ้าท่านคิดว่าอยู่บ้านแล้วมันไม่มีอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นข้อแรกเราเราตีไปเลยว่ามันทำไม่ได้มันมันไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
วิธีพูดใดๆ
ส่วนข้อสองกิจกรรมมีครบหลากหลายแล้วพุทธเรียนเราบอกว่า
อ่าอันเนี้ยอาจจะยังพอ
คุณแม่เคยไปดำน้ำดูปะการังหรือยัง
ดูปะการัง
มันต้องเป็นกิจกรรมที่คนสูงอายุชอบแล้วเผาเวลาเออไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแล้วคุณมะม่วงนี่มีกิจกรรมอะไรที่ทำด้วยกันทางบ้านไหมคะเหมือนเคยชวนหรือว่าคุณมะม่วงก็ทำแต่งานแล้วเขาก็อยู่บ้านคนเดียว
มีไหมฮะ
อ๋อก็จริงๆเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าแบบไม่ได้ไปทำงานก็จะพาไปกินข้าวไปคาเฟ่กับหลานอะไรเงี้ยค่ะก็มีกิจกรรมใช่ค่ะไปค่ะ
ซึ่งท่านก็ไปใช่ไหมคะ
ก็โอเค คุณแม่ทำครบแยะคุณแม่ทำดีทุกอย่าง
อืม
คือ
แล้ว
กิจกรรมแบบคือคุณแม่จัดสรรเวลาดีซะด้วย
อย่ากังวลใจไป ใช่
ใช่
อ่าค่ะ
ไม่ได้บกพร่องอะไรอ่ะ
เออ ไม่ได้บกพร่องอะไร
ที่เราจะไปลิดรอนความสุขเขาอ่ะเออ
ไมาแต่ดูเป็นคุณแม่ที่ไม่รู้ว่ารู้สึกอันนี้ถ้าฟังแบบนี้นะรู้สึกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเขาทำประโยชน์ให้คนอื่นได้เยอะมากเลยนะเหมือนว่า
ค่ะ
อืม
ไม่แล้วเรื่องที่เขาทำอ่ะเข้าใจนะว่าไปซ่อมหน้าต่างไปอะไรเงี้ย
นี่ภูมิใจนะมัน ใช่มันเป็นเรื่องน่ารักมากเลยนะเหมือนว่า
โอเคถ้าอย่างนั้นหาคนไปเป็นเพื่อนเขาถ้าสมมุติว่า
อ่าค่ะ
เราไม่มีเวลาพอที่จะตามดูแลตลอด
อืม
กลัวว่าอันตรายใช่ไหมเออ
นะครับ อ่า หา เหมือนแนนนี่อ่ะมีแนนนี่สักคน
อืม
ค่ะ
เด็กๆคอยตามถือของให้เล็กน้อย
อืม
เออคอยดูแลเป็นเพื่อน
คอยคอยถ้าเกิดมีอะไรก็โทรหาเรา
เออเป็นตัวแทนเรา
อ่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งไม่ชอบรับโทรศัพท์ออกไปแล้วก็หายไปเลยแล้วเราก็เป็น
อ่าถ้าอย่างเงี้ย
อ่ะอัน
ห่วงไป
อันตรายถ้าอย่างเงี้ย
เนี้ยอันเนี้ยต้องอันเนี้ยต้อง
อยู่ไหน
อันตราย
อ่า
แก้ต้องขอบอกว่าช่วยพิมพ์
อ่า
ค่ะ
บอกหนูหน่อย
อ่า
โอเค
ไม่ใช่เรื่องใหญ่คุณมะม่วง
มะม่วงบอกว่าไม่ได้อะไรเลยค่ะโทรมาใส่วันนี้
โอเค
ได้ได้มันทำไม่ได้แหละแต่ว่าจ้างพี่เลี้ยงซะอืม
มันไม่ได้จริง ให้ เออ นี่ไงได้หนึ่งข้อ
อืม
ว่าจ้างคนอยู่กับแม่
ค่ะ
ครับ
โอเคนะ
ค่
คุณมะม่ว
คร
ะ
ง
ับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ